เพลาเส้นนี้ก็เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับแขนยาว36เราก็ทำเอาไปให้กับลูกค้าสั่งเอาไปใส่นะครับ เอาไปใส่รถสไลด์นะฮะ เดี๋ยวให้ก็ถอยรถมาได้มั้งถอยรถมาดีกว่า จะได้ขึ้นง่าย โอเค เพลาแขนยาว36ครับเพลาลอยหัวสั้นนะครับ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งจะทำเป็นล้อคู่นะครับแต่เส้นนี้ทำเป็นล้อเดี่ยวก่อนนะฮะ ล้อเดี่ยว มีเบรกมือมี ABS นะครับ ABS อยู่นี่นะครับ ใช้เบรกมือได้ใช้ ABS ได้เสื้อเพลาดามบนล่างนะครับ เป็น Revo นะฮะ6เกียร์ เดี๋ยวลูกค้าไปติดตั้งเองครับ ไปถึงก็ ถอด เพลาข้างออกมานะครับ เอาสายเบรกมือใส่ สายเบรกมือจะใส่ทางด้านไหนด้านนี้นะครับ ใส่สายเบรกมือเข้าไป เป็นรถสไลด์ครับ เพลาลอยงานสร้างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยหรืออยากจะเอาเพลาลอยไปติดตั้งเองก็ได้นะครับหรือจะมาติดตั้งที่นี่ก็ได้นะครับ ก็บอกเราได้ เอากล่องมาลองหน่อยไป เราก็สามารถ ทำเพลาลอยให้กับเพื่อนๆเอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ส่งได้นะครับคันนี้เป็นรถสไลด์นะครับใส่คันนี้เลยครับ ลูกค้าเอาเพลา เส้นนี้ออกนะฮะเพราะว่า เพลาเส้นนี้เขา มีปัญหาเรื่อง เบรกเขาเรียกอะไร เบรกเท้าแตกบ่อย <laughs> เบรกเท้าแตกบ่อยตอนนี้ก็ต้อง ถอดระบบเบรกออกนะฮะซึ่งวิ่งกลับมาไม่มีเบรกหลังนะครับนะฮะก็ถอดออกเลยเห็นไหมครับ เบรกมีปัญหาบ่อย เป็นเบรกเดิมนะครับ เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมคันนี้ใส่ล้อคู่นะปกติเขาใส่ล้อคู่ แต่ตอนนี้จะถอดเพลาลอยล้อคู่ออกนะครับก็จะใส่เพลาลอยล้อเดี่ยวหรือว่าใส่เพลาลอยหัวสั้นแบบนี้แหละ นะฮะ แบบนี้เลย แต่ลูกค้าก็ไปตั้งฐานรับเพลาเองนะครับขารับเพลาอยู่นี้ ตั้งขารับเพลานะฮะตั้งเองได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถละ ส่ง เรียบร้อยครับส่งขึ้นรถเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งแทนตัวนี้ครับตัวนี้เบรกรั่วบ่อยนะครับ ลูกค้าก็ ไม่เอาละเขาบอกว่า <laughs> ซ่อมไม่ไหวนะฮะก็เปลี่ยนเลยเอาเป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับแล้วก็ใช้เบรกใหญ่นะฮะเบรก L ใส่คันนี้เลยครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนยาวเท่าไหร่ ทักทายมาได้นะครับ เส้นนี้แขนยาว36นะฮะใส่รถสไลด์ได้โอเคขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ <laughs>